เหลือเวลาประมาณหกชั่วโมงนะ ทาง map Garden Tower Defense ก็จะมีการอัปเดตเข้ามาให้ทุกคน เดี๋ยววันนี้พี่มาเล่นตัวละครที่เหลือจากไอ้ครั้งก่อนหน่อยละกัน ครั้งก่อนคือเราต้องการเล่นตัวละครในเจ้าเอ่อไอ้ลิสตัมใช่ไหมเนี่ยนี่เจ้าลิสตัมไปแล้วเหลือตัวละครอีกสองตัวคือเจ้าเพทัลกับไอ้สปอตแฟรงค์เหรออีกสองตัวอ่ะเดี๋ยววันนี้ลองเอาไปเล่นดูอ่ะเอานี่ออกครับแล้วก็อีกสองตัวครั้งก่อนตัวละครเจ้าลิสตัมนี่ก็ดีมากนะเหลืออีกสองตัวอ่าดีประมาณเจ็ดร้อยแต่นี่คือ สองพันห้าร้อย นะครับไม่ธรรมดาอันนี้ หนึ่งพันหกร้อย ไม่รู้ว่ามี passive พิเศษหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวต้องลองเอาไปเล่นดูทุกคนอ่ะไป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 ส่วนเจ้าโซโลเดี๋ยวพี่จังหัวมาแล้วกันทุกคนพี่ขี้เกียจเล่นมาแล้วไปเล่นในโหมด easy แล้วกันสำหรับใครนะที่กำลังมองหาแหล่งรวมสินค้าต่างๆเนี่ยเช่นสัตว์เลี้ยงตัวละครหรือ Robux พี่แนะนำเว็บนี้เลย Bew PaKorn ทางเว็บไซต์นะมีระบบให้เลือกซื้อไอเทมหรือตัวละครต่างๆไม่ว่าจะเป็น Toilet Tower Defense หรือ Grow a Garden นะและยังมีสินค้าจาก map อื่นๆอีกมากมายรวมถึงระบบการเติม Robux อีกด้วย สำหรับใครที่สนใจนะสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เอาโหมด insane มาเอาวางเจ้าเชอรี่ต้นเกมมาครับหนึ่งตัว auto skip ยาวๆคูณสองช่วงนี้นี่ค่อนข้างที่จะขยันนิดหน่อยทุกคนเพราะว่ามันใกล้จะปิดเทอมแล้วใช่ไหมพี่ก็เลยเออไปหาเล่นแบบอื่นผสมผสานกับแบบอื่นไว้มันจะได้แบบไม่จำเจเกินไปเล่นแต่แบบ Grow a Garden มันก็จะเออน่าเบื่อเกินเอาวางเพิ่มมาคิดถึงเพชรซิมเนาะเมื่อไหร่เพชรซิมมันจะเขาจะกลับมาไอเปิดทีพี่คิดว่าเขาจะปล่อยไปยาวๆแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาอีกรอบนึงทุกคนคล้ายๆกับไอ ที่เขาทำเป็นซิมเปอร์เอ็กอะที่เขาไปพักร้อนแล้วก็อยู่ดีก็กลับมาไม่รู้ว่าไปไหนมาก็ไม่รู้เอาวางเพิ่มไหมครับหนึ่งตัวอืมเน้นการต้นเกมไปก่อนอ่าเดี๋ยวพี่วางไอ้ไอ้นี่มาอ่ะสปริงเกอร์ลด cooldown หน่อยเอาวาง ยู เอฟ โอ มาครับเพิ่มอืมหนึ่งตัวเอาวางมาอีกหนึ่งเดี๋ยวพี่วาง ยู เอฟ โอ ให้มันครบประมาณห้าตัวก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยวางเอ่อไอ้สองนี่อัปเดตหน้าพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะเป็นอนิเมะ part สองหรือเปล่าเพราะว่ามันตรงที่หน้าโหลดมันเขียนว่าอนิเมะนะอาจจะเป็นอนิเมะ part สองแล้วมั้งเอาตัวละครอื่นเข้ามาเอาวางเพิ่มมาครับอีกหนึ่งตัวหลุดไหมนอหลุดไหมนออ่ะเดี๋ยวพี่วางเพิ่มอีกหนึ่งอ่ะสี่ตัวละหลุดไหมหลุดไหมโอเคไม่หลุด easy อ่ะขาดหนึ่งตัวเราจะได้วางตัวละครตัวอื่นแล้วโอ้โห แข่งกันแล้วหนึ่งอ่ะวางเพิ่มมาครับอีกหนึ่งตัวโอเคครบเรียบร้อยห้าตัวถ้วนอ่ะเดี๋ยวพี่วางไอ้เจ้าไอ้สปอตแฟงมาก่อนตัวละครเป็นไงอ่ะคล้ายๆกับเออเดี๋ยวนะไอ้ตัวกินซอมบี้ป่ะทุกคนคล้ายๆกันไหมมี burst คูณห้านะอ่ะเดี๋ยวพี่วางมาตัวนี้หนึ่งตัวโอ้โหตีนานจังอ่ะเหมือนจะตีเป็น splash ไหมเมื่อกี้เห็นเป็นระเบิดแล้วทุกคนอ่ะแล้วก็อันนี้หนึ่งตัวเดี๋ยวพี่วางไว้ตรงนี้อ่ะอันนี้เคลียร์ได้ไหมเคลียร์ได้อันนี้ยิงปกติอันนี้อัปเกรดมาหน่อยอ่ะพันเจ็ดสามพันเดี๋ยวมันจะเคลียร์ไม่ได้ทุกคนโอ้ยหลุดมาเยอะจังเลยไหวไหม <laughs> หรือปล่อยหลุดมาอ่าเดี๋ยวพี่อัปเกรด ยู เอฟ โอ นะอัปเกรดมาอ่ะพันเจ็ดอัปเกรดมาโอเคนี่เคลียร์ได้ตรงนี้น่าจะ easy ทุกคนอ่ะ skip ไปเลยไอ้เจ้า Sporefang คือเหมือนจะเป็นการปาระเบิดแล้วก็เออเนี่ยระเบิดออกมาเหมือนจะติดพิษแม้แต่ว่าพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะอ่ะเดี๋ยวพี่เออขออนุญาตขายก่อนแล้วก็เดี๋ยวลองเอามาวางไว้ตรงอะไรเนี่ยดูมาดูมาดูมา ปึ๊บ เฮ้ยตีสองแบบเหรออืมเป็นการตีสองแบบทุกคนตีธรรมดาหนึ่งแล้วก็เหมือนจะปาระเบิดอีกหนึ่งปาระเบิดแล้วก็น่าจะติดพิษไหมอันนี้ไม่รู้ไงอ่าแต่ประเด็นคือเหมือนจะหลุดไปอัพเกรดมาครับอ่าแล้วก็อาเจ็ดพันอ่ะ Sporefang อัพเกรดแรกคือใช้เงิน สามพัน บาทเบ็ดมา สี่สิบห้า ระยะ สิบห้าลูกดาวไป หนึ่งจุดหนึ่งหก วิอัพเกรดไปแล้วครับเข้าไป สี่พัน พเบ็ดมา แปดสิบ ระยะวง สิบเจ็ดลูกดาวไป ศูนย์จุดแปดเก้า วิอัพเกรดไปเลยเคลียร์ได้ไหมนะเคลียร์ได้เข้าไปคือใช้เงิน ห้าพัน บาทมา หนึ่งร้อยสิบ ระยะวง ยี่สิบลูกดาวไป ศูนย์จุดหกเจ็ด วิอัพเกรดไปเลยครับเข้าไปหมื่นหนึ่งพเดมา สองร้อยเจ็ดสิบ ระยะวง ยี่สิบสี่ลูกดาวไป ศูนย์จุดสี่สี่ วิอัพเกรดมาเลยโอเคตันเรียบร้อยอ่ะขอดูการโจมตีหน่อยสิ skip ยาวๆเลยครับพี่น้องเนี่ยเห็นไหมเป็นการโจมตีแบบปกติหนึ่งแล้วก็เป็นการปาระเบิดหนึ่งทุกคนอืมแถม damage พี่แกแม่งโคตรถี่เลยมี burst ใช่ไหมมี burst คูณห้า <laughs> เอาเรื่องจัดเนี่ยไหมเหมือนการปาระเบิดทุกคนระเบิดพิษแม่อันนี้พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันอะอ่ะตัวนี้ต่อเลยไอ้เจ้าเพทอนขั้นแรกคือใช้เงิน สองพัน ประเดชมา หนึ่งร้อย ระยะวง ยี่สิบ ลูกดาวไป สองจุดสองสอง วิอัพเกมเลยครับขั้นไปคือใช้เงิน ห้าพัน ประเดชมา สองร้อย ระยะวง ยี่สิบห้า ลูกดาวไป หนึ่งจุดเจ็ดแปด วิอัพเกมไปเลยขั้นไป เจ็ดพัน ประเดชมา สามพันห้าร้อย เอ้ย สามร้อยสิบ ระยะวง สามสิบ ลูกดาวไป หนึ่งจุดสามสาม วิอัพเกมมาครับขั้นไปคือ เก้าพัน ประเดชมา ห้าร้อย ระยะวง สามสิบห้า ลูกดาวไป ศูนย์จุดแปดเก้า วิอัพเกมมาโอเคตายเรียบร้อย damage คือ ห้าร้อย ลูกดาวไป ศูนย์จุดแปดเก้าอ่ามันน่าจะลดจากไอ้นี่ไหมเออใช่ลดจากสปริงเกอร์ไปอืมตัวละครใช้ได้ทุกคนไม่ธรรมดาเอ้ยถ้าสมมติพี่ปักสปริงเกอร์ไปสองอันคือมันจะลดเออลดคู่ป่ะไม่โอเคตกใจนะว่าลดคู่อ่าตรงนี้ระยะวงครอบคลุมพอดีเดี๋ยวพี่วางเพิ่มนี้อีกหนึ่งตัวแล้วกันอัปเกรดมาครับอือเฮ้ยระยะวงสั้นจังอะตัวเนี้ยวางนี่มาแล้วก็เดี๋ยวพี่ขายนี่ทิ้งเดี๋ยววางนี่เพิ่มอีกอ่าอ่าหนึ่งตัวอัปเกรดมาครับสี่ตัวถ้วนครับอืมลองดูซิว่าจะผ่านไหมอ่าเดี๋ยวพี่ขายตัวนี้ทิ้งเชอรี่ขายทิ้งมาสปริงเกอร์ขายทิ้งแล้วก็เดี๋ยวมาวางไว้นี่อ่ะวางไว้นี่อัปเกรดมาอืม ส่วน ยู เอฟ โอ เดี๋ยวพี่ขายทิ้งอ่ะมาทุกคนอ่ะเดี๋ยว ทำไมมันมีก้อนเออกลมๆนี่ ฮะอ๋อหรือว่ามันไม่ใช่เป็นระเบิดแต่ว่าเป็น trap ไหมเป็น trap ระเบิดพอเดินมาเหยียบปุ๊บคือจะระเบิดใช่ไหมอันนี้พี่เข้าใจถูกปะอืมหรือว่า bug ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวต้องรอดูทุกคนเอ้แต่ว่าไอ้ตัวละครมันเดินมาไม่ถึงอ่ะคือคือคือมันตายไม่หยุดเลยเฮ้ยอันนี้เท่าไหร่อ่ะเลือดประมาณ สามพัน โอ้โห easy จัดอ่ะบอสมาแล้วไหนดูดิเดินมาเหยียบปุ๊บระเบิดไหม อ่าเอาโอเค bug โดน <laughs> โอเคโอเคมัน bug bug นึกว่าเป็นระเบิดเอ้าอะไรวะจบเกมแล้วอุ้ย easy จัดเลย อ่ะไปทุกคนกลับสู่หน้าล็อบบี้ของเราดีกว่าอ่ะรวมประมาณนี้ก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้ฮะ สมมติไม่ได้ฮะ